พระปิดตาองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อสำริด ของ หลวงปู่ทับ วัดทอง หรือเราเรียกว่า ชื่อเต็มๆว่าวัดสุวรรณารามเป็นพระอารามหลวง ในสมัยนั้น ซึ่ง หลวงปู่ทอง จัดเป็นพระเกจิ ที่มีชื่อเสียงในยุคสมัยเมื่อ สองพันสี่ร้อย กว่าๆก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ในพระเกจิ โดยส่วนใหญ่พระปิดตา เราจะมองก็คือเป็นพระปิดตา ส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นในเรื่องของ มหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย นอกนั้นก็เป็นโชคลาภ เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์รวมทั้งทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง นั่นก็เป็นลักษณะของ พระปิดตาในยุคสมัยก่อนในยุคที่พศสองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ โดยส่วนใหญ่ พระปิดตา เป็นพระที่หล่อด้วย เนื้อสำริดนะครับ เราจะเห็น อยากให้เพื่อนๆดูเนื้อสำริด ว่ามีลักษณะแบบไหนซึ่งในปัจจุบันนี้ มีการทำเลียนแบบขึ้นมาค่อนข้างจะ เยอะมากทีเดียว แต่ เนื้อสำริด ถ้าเรามอง ไม่เหมือนกับเนื้อสำริดในยุคสมัยก่อนนะครับอยากให้เพื่อนๆได้มอง ส่วนด้านหลังนี้ถือว่าเป็นยันยุ่งครับ เป็นยันยุ่งเป็น พระที่ มี พุทธคุณที่ค่อนข้างจะเข้มขังแล้วก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคี ของพระปิดตาเลยก็ว่าได้ อย่างหลวง ปู่ทับ วัดทอง หรือวัดสุวรรณาราม ซึ่งราคา สนนราคานี่ถ้าพูดตามหลักของเซียนก็ค่อนข้างจะหลาย หลายสิบล้านเลยทีเดียวก็ว่าได้หรือเป็น หลักสิบล้านนะครับ ถ้าเป็น เซียนเขา ประเมินกันหรือ การประเมินในการค้าขายของเซียน แต่สำหรับผมเองผมไม่ได้มองในเรื่องของ อาราคาของพระ ปิดตาแต่ผมมองถึงพุทธศิลป์ที่งดงาม ก็มองดูว่าพุทธศิลป์ของพระปิดตานี้เป็นพุทธศิลป์ที่งดงามมากครับ เนื้อก็เป็นเนื้อสำริด นะครับหาจริงๆแล้วของแท้ๆนี่ เรามักจะหาชม ได้ ยากเลยทีเดียวนะครับของแท้ๆ ซึ่งซึ่งค่อนข้างจะหาชมได้ยากไม่เหมือนกับของที่ ทำขึ้นมาเลียนแบบซึ่งเราเห็นอยู่เกลื่อนนะครับ แต่เพื่อนๆหรือกัลยาณมิตรให้ดู ลักษณะของ เนื้อสำริดนะครับ ความ เข้มขลังความสวยงามแล้วก็พุทธศิลป์ของ การทำพระ ปิดตาในยุคสมัยก่อน จะมีพุทธศิลป์ที่งดงาม เป็น เป็นช่างที่สมัยก่อนนี้มีความ อ่อนช้อย งดงาม เลยทีเดียวนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ ได้ดูได้ชมกัน ใน ขณะที่ผมเองผมก็ได้สะสมเอาไว้เมื่อสะสมเอาไว้มีโอกาสนะก็เห็นเพื่อนๆถามมา ก็เลยอยากจะนำมา ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ลักษณะของ ผ้าหล่อนะครับเราจะเห็นว่ามีเม็ดต่างๆที่ มีการเกินขึ้นมาหรือผุดขึ้นมาอันนี้ก็เป็นลักษณะของธรรมชาติของพระหล่อครับ ซึ่ง จะไม่มีการ โดยส่วนใหญ่ก็คือพระหล่อ ที่เป็นพระปิตานี่จะไม่ค่อยได้แต่งตะไบกันนะครับ แล้วก็ ถ้าพูดถึงในเรื่องของศิลปะอันนี้เขาเรียกว่า ปิดทวารทั้งเก้านะครับ ไม่ว่าจะปิดหูปิดตาปิด สะดือ ปิด ทวาร หนัก นะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับตรงนี้ก็